สวัสดีครับ ช่างฝั่งซ้าย โอ้เห่าดีเนาะหมาเนาะ <laughs> หมาเห่าดีเนาะเอ้ยว่ะเห่าทำไม เดินไปดูศาลมา
ทำแล้ว
เออไปเดินไปดูพรุ่งนี้จะได้ไหว้กัน
เออ ทำแล้วทำไก่ยายจอยเมื่อเช้า
เออดีดีดี ผมไม่ค่อยได้บ้างไงเออ
เออ ก็ไม่ค่อยเห็นลุงตู่เนาะ
กิน กินข้าวยัง
กินแล้วจ้ะ
กินแล้ว
กำลังจะพาหลานขึ้นนอน
อืมหลัดลง YouTube ทีมงานบ้านสวนนี่บ้านยายจอยครับนี่
จ้ะ
ร้านเจ๊จอยคนเดิม ไปเรื่อยๆนี่ครับความเรียบร้อยในหมู่บ้านครับนี่ ไม่ค่อย ว่างปานใดติดภารกิจหลายอย่าง งานงานงานหลวง นี่นะครับในหมู่บ้านก็จะเป็นตอกเป็นซอยจังซี่แหละครับ อืม รถก็จะจอดนำถนนเมื่อไหร่มี หลายคันก็จะจอดนำข้างรั้วครับอืม บ้านใดมีคันเดียวก็จะจอดในบ้าน บ้านใดมีสองสามคันก็จะจอด นำถนนจังซี่แหละครับนี่ บ่ว่ากันครับขอกัน บ้านใดมีคันเดียวก็จอดในบ้าน ถามข้าวถามข้าวลูกบ้านจ้ะ ไปนะครับ ไปนี่ ไปหนึ่งซอยสองซอยสามไปแล้วครับอืม อืม นี่มืดจังน้อยเด้อครับพี่น้อง อือ ข้างในนี่แม่ <laughs> นึงแก้บ่ แก้ตัวนี่โอ้อาจารย์ปุ้ยเพิ่งเลิกงานดิ อืม อืม เอฟ ซี กำลังเบิ่งอยู่นี่ นี่ครับในหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีตอกมีซอย ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามซอยสี่ซอยห้า บ้านไผบ้านมัน เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดแล้วครับอยู่นี่ อ้าวอ้าวอ้าว ท่านทำอะไร ทำอะไรสวัสดีสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีทีมงานบ้านสวนก่อน สวัสดีครับแก้ผ้าเหรอขี้แตกเหรอ
สวัสดีครับเอาดิค่ะ
น้องเฟิร์นสวัสดีจ้ากันลูกสวัสดีจ้าเร็วๆนี่คนดู สี่สิบประเทศทั่วโลกเนี่ยดูกันอยู่นี่
เปิดไฟ
อืมกินข้าวกันหรือยัง
กินแล้วค่ะ ตอบสิฮัลโหลทักทายหน่อยสิ
ทักทายหน่อยทักทาย เอฟ ซี ลุงตู่หน่อยเร็วๆ
ฮัลโหล สวัสดีครับดิอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลชาโลก เอาพี่เฟิร์นด้วย พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะก่อน
อืมน้องเฟิร์นสวัสดีครับก่อนลูกนี
สวัสดีค่ะ
่ นี่น้องเฟิร์นมีคนเฟิร์นคนเฉยร้องไห้กี่ที ร้องไห้กี่ทีวันนี้
ไม่ร้องมองดู
ตั้นซนไหม พ่อกับแม่ไปไหน
ทำงาน
ทำงานแล้วอืมทำงานแม่น้องเฟิร์นไปไหนทำงานไหม
ทำงานเข้ากะบอกตู่ดิ เข้ากะ
อืมยายได้ยังกินข้าวมั้ยนี่
แกงหวาน
แกงหวานใส่ไข่มดแดงบ่
หมดแดงชลบุรีไปซอยใส่ชลบุรีเลยนะ
เอาก็ซื้อตัวโลละแปดร้อยดิ
ไม่ได้ไปซอยไทยทะเล
ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่รับชมเบื้องแล้วอย่าลืมกด
เอาไปบายเลยตั้นไปบายชาว
ซับสไครต์ให้ในเด้อพี่น้องทีมงานบ้านสวนคลิปนี้ไปสนิทครับคลิปหน้าพอกันไหมสวีดัสสวัสดีครับ